สวัสดีงามๆ จ้ะพี่น้องเพื่อนๆ ทั่วโลก มาเด้อค่ะเด้อ สบายดีกันบ่น้อ กินข้าวนำกันเด้อ มา มา มื้อนี้วันหยุด วันหยุดตำส้มตำโรยเม็ดกระถินยั่วๆ อีกแล้วพี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน หมกหน่อไม้ใส่หมูพี่น้องจ๋า มื้อนี้คิดอยาก เฮ็ดหัวแต่แล้ว ผักก็มาเป็นสวน ผักแป้นพี่น้อง ผักแป้นงามงาม ซื้อนำหมู่ ซื้อนำหมู่ 5 ยูโร ข้าวเหนียวกล่องน้อย หนึ่งสองกล่องพุ้นได้หน่อย เออ พี่น้อง หนึ่งสองกล่อง แต่ว่ากล่องนี้กล่องน้อย ลูกสาวสิมามื้ออื่นก็เลยเฮ็ดแนวกินถ่าเขา <laughs> เฮ็ดแนวกินถ่าเขาพี่น้องเอ๋ย เฮ็ดกับข้าวแท้ถ่าเขา สันดอกว่า มาเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดกับข้าวถ่าเขาพี่น้องจ้า มาเด้อ 1 ล้านดวงตา มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน เอา คุยก่อนพี่น้อง คุยก่อน คุยก่อน <laughs> มาเด้อ กินข้าวน้ำซ้ำปลาแล้วติพวกเจ้า บ่ได้กินหมกหน่อไม้แห้งโดนแล้วพี่น้อง หมกหน่อไม้แห้ง ข้าวเหนียวตุ้ย แซ่บ อือหือ เยี่ยมเลยค่ะ โอ้โห แซ่บ หมกใส่หมู ใส่หมูต้องมาบักหลายหนึ่ง หมูน่ะพี่น้อง แซ่บโพๆ น้ำหมู แบ่งใส่ถ้วย แบ่งใส่จาน เดี๋ยวมันสิเป็นเงียนกินกัน กินบ่เบิดอ่ะ กินบ่เบิดก็ไว้กินมื้อแลงพี่น้องจ้า มาเด้อ ไผว่างก็แวะเข้ามาเด้อ ทักทายคุยกัน ตำส้มยั่วๆ ส้มก็แซ่บ มื้อนี้ฝรั่งเศสเป็นครึ้มๆ คือฝนตกๆ ล่ะพี่น้อง ไปจังเด้อ ผักแป้น คั้นส้มแล้ว ซื้อนำหมู่ 5 ยูโร เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเลย ขอติดตามให้นะ อากาศ 11 ล้านดวงตา มาเริ่ม มาเริ่ม กินฮอดข่อยบ่ ครับ บ้านเฮาจักโมงแล้วหึ โอ้ มันสิบ่ายโมงด้วยนี่แม่ บ้านเฮากะ 6 โมงแลงแล้วพี่น้องเนาะ อีก 10 นาที 6 โมงแลง เพราะว่า ฝรั่งเศสเปลี่ยนเวลา ห่างกันบ้านเรา 5 ชั่วโมง ขอบคุณนะคะ 1 ล้านเลิฟ ขอให้โชคดีนะคะ เฮงๆ รวยๆ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ใครที่กดไลค์ให้ค่ะ ขอบคุณมากๆ คอมเมนต์คุยกันได้ค่ะ แซ่บทั้งพี่น้อง กินมือไม่สุภาพขออภัยด้วยนะพี่น้องเด้อ ใช้มือไม่ได้ใช้ช้อน อาหารอีสานบ้านเฮาใส่ทีละ ใครชอบก็ดู ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน สวัสดีค่ะ ชื่อว่าไงเนาะน่ะ ธันวาบอก สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาค่ะ เอิ้นถืกบ่ เรียกชื่อถูกไหมคะ ขอบคุณที่มาทักทายด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดสั่นกระดิ่งไว้ให้หน่อยเด้อ กินข้าวยังเอ่ย ขอบคุณที่แวะมาค่ะ อยู่ไหนเนาะ มาเด้อ มาเด้อ สวัสดีค่ะ แหม่ม สวัสดีค่ะ แม่นบ่แหม่มเนาะ ขอบคุณนะคะเด้อ กินข้าวกันยังเอ่ย ไม่มีใครอยู่ก็ได้อยู่บ้านพี่น้อง ให้กับเขา กับเขาหาลูก หมกหน่อไม้ใส่หมูแซ่บแซ่บ พักก็ได้อย่างกินเนี่ยพวกเจ้า ใส่หมูเยอะ อร่อย เป็นตาแซ่บเนาะค่ะ แซ่บจ้า <laughs> แซ่บอีหลี เจ้าอยู่ไสกินข้าวแลงไป แซ่บจ้ะ หมกจังหวะ หม้อหนึ่งพุ่น หมกใส่หมูใส่ไข่สองฟอง หน่อไม้แห้งอัน แม่ของเพื่อนส่งมาให้ น้องไปรษณีย์ เพื่อนก็เลยฝากมาให้ กำลังทำกับข้าวค่ะ อ๋อ ทำอะไรกินคะ อยู่ไหนเอ่ย ผักชีลาว อยู่จังหวัดไหนคะ ขอบคุณที่เข้ามาคุยนำเด้อค่ะเด้อ ข้อยเป็นคนชัยภูมิเด้อ ใช่ บ้านเขาฝนตกยัง เมื่อคืนนี้ฝนตก ฝนตก พ่อเฒ่าข้อยบอกอยู่ แกงหน่อไม้ส้มปลาช่อนค่ะ โอ้โห นั่นแนวแซ่บอะ โอ้ คนนั้นข่อยมักตัวนั้น มันแซ่บ คอมเมนต์ลบไปค่ะ ไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ถ้าไม่สุภาพเขาจะบล็อกนะคะ พี่น้องจ๋า ยูทูบจะทำงานแบบว่าไม่โชว์ข้อความนะคะ อยู่ กทม. ค่ะ อ๋อ ค่ะ ฝนตกบ่ กทม. เป็นไงมั่งเอ่ย มีผลกระทบไหมคะ ข้อยเห็นข่าวอยู่ ปลอดภัยกันดีนะคะ ยูทูบเขาจะบล็อกเองนะคะพี่น้อง ถ้าคอมเมนต์ไม่สุภาพ ถ้ากันระวังนะพี่น้องเด้อ บ้านเฮาโลกซุมื้อนี้มันปัวแปน ไอ้ก็ปวนแปรเนาะ แปรปรวน เหตุบ่เคยเกิดก็เกิด โอ้ย แซ่บ เฮ็ดจั่งใดล่ะ ภัยธรรมชาติ ยังผวาแผ่นดินไหวอยู่ ตอนนี้บ่ออกไปไสบ่อยค่ะ ดีแล้วค่ะ ดีแล้ว อันตราย พยายาม กระทบหยังบ่ล่ะ เป็นอะไรมากไหมคะ เห็นเพิ่นนั่น ชาวบ้านเฮาเนาะ ประชาชน เงินเดือนออกพากันกลับบ้านกลับซองแตกโคบๆ อยู่ เห็นเพิ่นออกข่าว ได้คอยระวังเอา เหตุการณ์อะไรเกิดเราไม่รู้ โอ้ แซ่บหมกหน่อไม้พี่น้องจ้า ใส่หมู ใส่หมูหลาย หมกหน่อไม้ขวัญก้น มีแต่หมู <laughs> มีมื้อหนึ่งอัน ไม่กระทบมาก นิดหน่อยค่ะ โอเคค่ะ ให้งวดก่อน ลูกสาวว่า หมกหน่อไม้หยังก็บ่เห็นหมูซั่น วันนี้แล้วหมูใส่หลาย แต่เขาที่บ้าน หมกหน่อไม้หยังคือบ่เห็นหมูแม่อยู่ว่า ก็ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเด้อค่ะเด้อ 11 ล้านดวงตา 1 ล้านเลิฟ ผักกะหวาน พี่พัดสวัสดีค่ะ อากาศแย่ลมแรง จะเล่นโคลนก็ไม่ได้ <laughs> อ่ะ จะเล่นโดโรนจ้ะ อะไรอะ โดโรน จะเล่นโดโรนไปทำไมพี่ จะไปถ่ายคลิปบนอากาศบ่ อากาศบ่ดีเลี้ยงมื้อเนี่ย มืดตึ๊บอยู่ บ่มีแดดเลย กินข้าวยังพี่ ตรวจสุขภาพกันนะ อ๋อ ตรวจสุขภาพกันนะ ขอโทษนะพี่น้อง เผ็ด <laughs> กัญญาพัฒน์ กินอร่อยไหมจ๊ะ หนูชอบส้มตำเหมือนกันนะจ๊ะ หนูชอบกินส้มตำมาก อร่อยจ้า อร่อยมากเลยจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ ขอบคุณนะคะ ที่แวะมา อร่อยมากเลยจ้า ชอบกินส้มตำ ชอบกินส้มตำมาก กินที่ไหนก็อร่อย กินประจำ คิดฮอดผักบุ้ง คิดฮอดผักบุ้งอยู่นาพี่น้องจ๋า นาข่อยผักบุ้งหลายหลาย ถืกฝนโป่งดีดี ผักบุ้งนา มีบ้านเฮาบืดผักกินพี่น้อง ผักแป้น เข้ากันปานหยัง คั้นส้มไปแล้ว สองมื้อก็ได้กินดอก ใส่ข้าวหลายๆ หอม หอมผักแป้น ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแฮง กินแล้วนอนเว็น <laughs> กินแล้วนอนเว็นพี่น้อง อากาศบ่ดี หมูทั้งนั้นเลย แซ่บ เดี๋ยวพี่น้อง กินยาไปด้วย ระหว่างอาหารลดน้ำตาล ไปบ้านมา 2 เดือน น้ำตาลขึ้นพี่น้องเอ้ย ต้องระวัง <laughs> กินเยอะเกินไป เห็นบ่ คุณเจ้าว่า สวยเด้อนี่ ขอบคุณค่ะ โอเล่ <laughs> โอ้ย ขอบคุณที่แวะมาชมค่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆ เฒ่าแล้ว ข่อยถอยแล้ว เฒ่าแล้วล่ะ <laughs> สวยอย่างดอก <laughs> เจ้าเพิ่งเข้ามาเบิ่งข่อยจ้ะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สองไม้สองมือ แซ่บพร้อม โอ้ 15 นาทีกว่าแล้วพี่น้องจ๋า บ่ตนหันแล้วเด้อ <laughs> ตนหันพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณคุณโอเล่ คุณกัญญาพัฒน์ กัญญาพักจ้ะ แล้วก็พี่พัฒน์ แล้วก็ผู้ใดแน่ที่บ่ได้เอ่ยนามนะคะเด้อพี่น้องจ๋า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาทักทายคุยด้วยนะคะ ขอบคุณ 10 ล้านดวงตาอยู่ตรงนี้ 1 ล้านเลิฟ ไปแล้ว พ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า พอหอมปากหอมคอ <laughs> ไปแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ไปแล้วพี่น้องจ๋า ไป อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้เด้อ จะได้พ้อกันใหม่ในงวดหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ